แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มองเห็นได้แล้วนะครับ ในกรณีของหมูแพงและสินค้าทยอยขึ้นราคากัน ขึ้นจริงไหม ขึ้นจริงสิคุณผู้ฟัง ล่าสุดผมยังไปเดินตลาดอยู่ถึงแม้ว่า ยังอยู่ระหว่างรอยต่อของการใช้สิทธิ์คนละครึ่งก็ตาม ก็ยังเดินตลาดอยู่ในตลาดของก็ขึ้นราคาครับ แม่ค้าอธิบายยาวมาก แต่น่ารักคือทุกคนก็อธิบายว่าของมันขึ้นจากอะไรบ้าง ไอ้นู่นไอ้นี่ขึ้นราคา เขาเองก็ต้องขึ้น 5 บาท 10 บาท 10% อะไรก็ต้องขึ้นกันไปนะครับ แล้วก็ขึ้นกันแล้วด้วย ที่บอกว่าเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เพราะว่าหากทราบต้นตอ ตัวเลข หมูที่ขึ้นราคาได้ ก็จะแก้ปัญหาตรงจุดได้ และถ้าแก้กล้าแก้ปัญหานำเข้าหมูได้จะช่วงสั้นช่วงยาว แทรกแซงตลาดยามวิกฤต ปัญหาก็จะแก้ได้ ฟังเสียงชัดๆของนายกรัฐมนตรีครับ
การปัญหาเฉพาะหน้าก็ต้องไปตอนนี้ก็สำรวจแล้วนะให้สำรวจตั้งแต่ต้นทางมาว่าปัญหามันอยู่ที่ไหนยังไงปัญหามันอยู่ที่หนึ่งคือปริมาณเพียงพอหรือไม่ นะเมื่อไม่เพียงพอจะจัดหาได้เพิ่มเติมจากที่ไหนนะ เช่นที่หมูเนี่ยมันมีความจำเป็นก็ต้องนำเข้า นะครับการส่งออกใช่ไหมเล่า อันเดียวกันก็ต้องไปผลิตลูกหมูออกมาไปส่งเสริมผู้ค้าหมูรายย่อยใช่ไหม วันนี้ต้องมาสำรวจอีกว่ามีหมูที่เก็บไว้ในสต็อกหมูแช่แข็งไว้เท่าไหร่ นะที่รอการส่งออกก็ต้องระงับการส่งออกทั้งหมดเพื่อให้ปริมาณหมูที่เพียงพอกับการใช้ในประเทศก็ต้องไปหาอย่างนี้ละมั้งใช่ไหม หมูมันตายก็ต้องสร้างหมูใหม่ขึ้นมาเพาะพันธุ์หมูขึ้นมาให้มันเพียงพอ ปัญหาสำคัญที่สุดก็คือว่าการแพร่ระบาดครั้งนี้มันก็แพร่ระบาดเป็นจุดๆเป็นพื้นที่ไป นะมันไม่ได้ทั่วประเทศนะเพราะนั้นก็ให้เข้าใจตรงนี้ด้วย เข้าใจไหมมันเป็นพื้นที่ และตายมันก็จำนวนประมาณสักไปถึง 20% น่ะ แต่ทำไมหมูมันถึงขาด นั่นแสดงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกระบวนการมันมีคนไป ทำอะไรหรือเปล่าแล้วหลายอย่างก็พยายามที่จะขึ้นราคาตามมา โดยไม่มีเหตุผลที่สมควร นี่ผมก็สั่งการให้กระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบ แล้วถ้ามันเกินความถ้ามันไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ร้องเรียนร้องสคบมาดิใช่ไหม ก็ถ้าขึ้นราคาแล้วมันมีเหตุผลสมควรเขาคงไม่มีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นแต่อย่าให้ประชาชนเดือดร้อนมากกันแล้วกัน นะต้องไปคำนวณต้นทุนมา ไม่ใช่ น้ำมันขึ้นบาทนึง สมมุติอะไรขึ้นบาทเดียวไอ้นี่ไปขึ้น5 บาทมาอย่างเงี้ยเอาอะไรเหตุผลอะไรมาขึ้น5 บาท ผมไม่เข้าใจ อย่าเห็นแก่ตัวกันเวลานี้นะ